สุดยอดพลังแห่งครุยเซอร์กลับมาอีกครั้ง Kawasaki เปิดตัวอย่างเป็นทางการ 2025 Vulcan 2000 รถครุยเซอร์ไซส์ยักษ์ที่มาพร้อมพละกำลังระดับภูเขาไฟระเบิด และดีไซน์สุดเข้มที่สะท้อนความดุดันในทุกมุมมอง รถรุ่นนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อทุกคน แต่มันถูกสร้างมาเพื่อคนที่กล้า ผู้ที่ต้องการพลังความแตกต่าง และท่าทีที่บ่งบอกถึงตัวตนอย่างแท้จริง Vulcan 2000 กลับมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 2053 cc แบบ V-Twin ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ Kawasaki เคยสร้างมาเสียงคำรามของเครื่องยนต์ดังก้องตั้งแต่สตาร์ทครั้งแรก มันไม่ใช่แค่เสียงของพลังแต่มันคือเสียงของตัวตนที่ประกาศให้โลกรู้ว่าคุณคือผู้ควบคุมพลังอันแท้จริง เครื่องยนต์ได้รับการปรับแต่งใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้นในรอบต้นและกลางทำให้การขับขี่ในทุกจังหวะเต็มไปด้วยแรงบิดมหาศาล ไม่ว่าจะเร่งแซงหรือขับชิลๆก็รู้สึกถึงพลังดิบที่ไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง ดีไซน์ภายนอกของ Vulcan 2000 ปี 2025 เรียกได้ว่า บึกบึนและเท่แบบไม่ต้องพยายาม โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้มีความแข็งแกร่งแต่คงความหรูหรา โคมไฟหน้าทรงกลมขนาดใหญ่ผสานกับไฟเลดสุดล้ำยุคให้ความรู้สึกคลาสสิกแต่ร่วมสมัยในเวลาเดียวกันถังน้ำมันทรงโตลายเส้นโค้งที่กลมกลืนไปกับบังโคลนหลังสุดหนา ทำให้ภาพรวมของตัวรถดูหนักแน่น ดุดันและทรงพลังในทุกองศา เบาะนั่งของ Vulcan 2000 ถูกออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มและรองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม เหมาะสำหรับการขับขี่ระยะไกลท่านั่งต่ำและมั่นคงทำให้ผู้ขับรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องยนต์ที่อยู่ใต้ตัวเองอย่างแท้จริงการควบคุมแฮนด์ที่กว้างและต่ำช่วยให้การขับขี่ในทุกโค้งมั่นใจยิ่งขึ้น แม้ตัวรถจะใหญ่แต่กลับควบคุมได้ง่ายกว่าที่คิด นี่คือความสมดุลที่ Kawasaki พิถีพิถันในการออกแบบ ในส่วนของเทคโนโลยี Kawasaki ไม่ยอมให้ Vulcan 2000 เป็นแค่รถสายคลาสสิกเท่านั้น พวกเขาได้ติดตั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบควบคุมแรงบิด Torque Control ระบบเบรก ABS รุ่นใหม่และระบบไฟอัตโนมัติที่ปรับตามสภาพแสง ช่วยให้ขับขี่ได้ปลอดภัยและมั่นใจในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่ให้ทั้งความคลาสสิกและความทันสมัยในเวลาเดียวกัน ระบบกันสะเทือนหน้าใช้โช้คขนาดใหญ่แบบเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมปรับระดับได้ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ในเส้นทางขรุขระล้ออัลลอยขนาดใหญ่และยางหลังเส้นโตช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับตัวรถเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูง และแน่นอนระบบเบรกของ Brembo ที่ติดตั้งมาให้ก็มั่นใจได้ว่าคุณจะสามารถหยุดพลัง 2,000 ซีซีนี้ได้อย่างมั่นใจในทุกจังหวะ Vulcan 2000 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถมอเตอร์ไซค์แต่มันคือ ทัศนคติบนสองล้อ ที่สะท้อนถึงความมั่นใจความแข็งแกร่งและความเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ไม่มีใครเหมือน Kawasaki ตั้งใจให้รุ่นนี้เป็นการผสมผสานระหว่างความดิบของรถครุยเซอร์แบบดั้งเดิมและเทคโนโลยีล้ำสมัยของยุคใหม่ เพื่อให้ทั้งนักบิดรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่สัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณเดียวกัน